ทุกข์ค่ะ
นกเนี่ยมันจะมาลงประมาณตอนเจ็ดโมงเช้าก็จะลง
อ่า
แล้วถ้าชาวนาไม่มาไล่เนี่ยมันก็จะย่ำไปทั่วแล้วครับแต่พอคนไล่เขามันก็บินจากพื้นนี้ไปลงพื้นโน้น
เยอะ
ทุกวัน
เยอะไหม
พอย่ำเงี้ย พอย่ำข้าวยับ ไอตัวเนี้ยไอตัวหนูนี่แหละมันเข้าไปอีกทีนึงทีนี้มันก็จะกัดไปหมดเลยเป็นแถบไปหมดของผมน่ะไม่ใช่น้อยๆกัดไปเยอะแต่ดูเรื่องไม่หมดแหละ เรื่องจริงๆนะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า จะแก้ไขยังไงเรื่องนก เพราะรังมันอยู่เนี้ยมันบ่งนี่เอง
เออหลังใหญ่เลย
รังใหญ่เลย
หลายแสน
ศึกศึกษาโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ครับประมาณไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันออกลูกออกอะไรก็อยู่นี่หมดเลยก็กลัวแล้วครับ
หลายแสนหลายแสน กลัวอะไรอ่ะ
ก็กลัวโรคติดต่อนี่ฮะเพราะว่านกมันร่วนไปนำพาหนะอะไรมามั่ง
เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนะครับได้ขอร้องนะครับประชาสัมพันธ์ให้ชาวนาลดการปลูกข้าวอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นตอนนี้ในส่วนของพิจิตรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมเป็นพื้นที่ลุ่ม สามารถที่จะปลูกข้าวได้เพราะเราเนี่ยมีบ่อตอกประมาณ สามหมื่น ลูกนะครับพื้นที่ปลูกข้าวเราก็ประมาณ หกแสน ประมาณ หกแสน ไร่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ให้นกปากห่างจากที่อื่นนะครับได้เคลื่อนย้ายมา เพราะจังหวัดข้างเคียงเราเนี่ยนะครับจะไม่มีพื้นที่การปลูกข้าวหรือมีก็น้อย เพราะฉะนั้นนกปากห่างที่เคลื่อนมาเนี่ยก็จะมาหาแหล่งอาหารที่พิจิตร นี้ในการขับไล่หรือในการที่จะกำจัดเนี่ยคงกำจัดไม่ได้เพราะนกปากห่างเป็นนกที่มีประโยชน์ช่วยกินหอยเชอรี่ ตอนนี้การเฝ้าระวังในส่วนนาข้าวเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับคงไม่ทำลายเสียหายแต่พื้นที่สวนนะครับชาวสวนพวกมะม่วงพวกไม้ผลต่างๆต้องเฝ้าระวังนะครับในตรงนี้คือถ้านกปากห่างไปเกาะเราก็คงต้องไล่โดยใช้ประทัดหรือไล่ไล่ก่อนนะครับอย่าให้ไปเกาะ ถึงการไปเกาะเพียงตัวสองตัวตามต้นไม้เนี่ยมันจะมีจ่าฝูงเดี๋ยวมันก็จะนำกันไปและจะไปจำนวนมาก คือถ้าเกิดเราไล่มันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตดูบางส่วนเนี่ยมันจะนอนอยู่ที่นาเลยนะครับตามกันนาตามอะไรมันจะไม่เคลื่อนย้ายยกเว้นบางบางกลุ่มเพราะพวกนี้มันจะมีฝูงของมันมันก็จะนำไปอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเห็นไปเกาะเราต้องรีบไล่ก่อน อย่าให้มันรวมตัวกันได้เพราะช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่เขาวางไข่ด้วย เป็นช่วงผสมพันธุ์ของนกปากห่างด้วย
ฟังแล้ว